สวัสดีค่ะ ทุกคนจ๋า วันนี้ป้านุชก็มาเล่นน้ำที่ทะเลสวีเดนนะคะ ทุกคน ก็จะมีคนเยอะอยู่นะคะ ทุกคนค่ะดูนะคะแฟนป้านุชนั่งอยู่นู่น <laughs> นั่งอยู่นู่นนั่งบน เอาเก้าอี้มาเนาะทุกคนค่ะ นะคะอุ้ยหนาวทุกคนดูนะคะ ทำไมมันหนาวอย่างเงี้ยทุกคนค่ะดูนะ ดูนะค่อยๆไป ป้านุชจะเดินบนสะพานเนาะแล้วก็ค่อยๆลงไปนะคะ รู้สึกว่ามันจะหนาวมากหนาวหนาวหนาว หนาวจริงๆอะทุกคน ไม่ใช่หนาวเล่นๆนะเนี่ย โอ้ยจะลงไปไม่ได้หรอกตรงโน้นมันลึกทุกคนป้านุชยังไม่ลงเนาะป้านุชมองเห็นหอยนะคะทุกคนขา นี่หอยกาบบ้านเราทุกคน ทำไมมันหนาวแบบจะช็อกเลยทุกคนขาทำไมหนาวอย่างเงี้ยป้านุชเดี๋ยวป้านุชจะจับหอยกาบให้เพื่อนๆดูนะคะว่าใช่หรือเปล่าทุกคนขา ดูนะทุกคน โอ้โหลึกลึกไหมลึกไหม ลึกไหม นี่ทุกคน ดูนะ ใช่ทุกคนขาใช่จริงๆด้วยดูนะ หอยกาบบ้านเราเนาะทุกคนตูดให้แหลมหมดเลยดูน่ะ ป้านุชคิดว่าเอ๊ะทำไมมันมีอะไรแหลมๆขึ้นมาแบบนี้ ก็เป็นหอยกาบทุกคนขา จะลงไปลึกไม่ได้เนาะหนาวทุกคน หนาวมากทำไมมันหนาวเหมือนกับ คนขามันหนาวแบบ อะไร หนาวมากๆอ่ะ <laughs> เดี๋ยวขึ้นถอยหลังก่อน <laughs> มันหนาวแบบเข้าหัวใจอ่ะทุกคนจ๋าต้องตากแดดก่อนเนาะ วันนี้อากาศมันดีไงทุกคน อากาศดีมากเลยดูนี่ เคยเห็นไหมหอยกาบสวีเดน <laughs> ดูนะคะทุกคนค่ะดูนะ ให้เพื่อนๆดูไง เดี๋ยวป้านุชก็ปล่อยเข้าไปนะทุกคนค่ะไม่ได้เอาไปกินเนาะ ปล่อยเข้าไปเนาะ ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูไง ว่ามันเยอะหมดทุกคนขาดูนะ ตูดนั่นน่ะตูดโดโดเดเดนั่นน่ะ ป้านุชเอาลงเอาออกมาป้านุชก็ปล่อยเข้าไปไงทุกคนเดี๋ยวป้านุชเอาให้ดูใหม่นะคะ ดูนะ มันก็จะไกลหน่อยนะ นู่นดูนะในน้ำทุกคน นี่ นี่ อุ้ย <laughs> นี่ทุกคนทุกคนดูนะ ตูดให้โดเดมันเลยทุกคนแต่ป้านุชก็ปล่อยนะทุกคน ปล่อยเนาะ ไม่เอา ไม่ ก็ทำให้เพื่อนๆดูไงว่ามันมีหอยกาบทุกคน แต่ไม่เอาไปกินเนาะ ตอนแรกอะปีแรกนะป้านุชเอาไปกินทุกคน แต่ปีนี้อะป้านุช ก็ธรรมะธรรมโมหน่อยนะคะ ทุกคนขา ธรรมะธรรมโมหน่อยเนาะคือว่า ธรรมะธรรมโมธรรมะธรรมโม ก็จะไม่กินหอยนะ กินแต่เขาทำให้ ก็จะกินนะทุกคน ให้ป้านุชไปต้มไปทอดเองไม่เอาเนาะทุกคนค่ะ ดูนะคะ ตูโดเดหมด <laughs> ถ้าเก็บก็คงจะแป๊บเดียวนะคะ ทุกคนขาโอ้ยเยอะจริงๆนะคะ ทุกคน และอีกที่นะคะ ทุกคนเยอะจริงๆ ครับโรลัน Come titta หอย Come to me come to me come to me เห็นไหม เล่นน้ำก่อนหนาวแกก็ยังไม่กล้าลงไง นะ หนาวหนาวหนาว โอ้ยช่วย <laughs> มูลุด มูลุด หอย What you say? โอ้ยช่วย
Ja. Musslor.
Musslor.
Ja.
อ๋อเด้ทิตา <laughs> ฉันก็มุดรุด <laughs> sorry
Ja.
<laughs> หอยหอยทุกคนแกเก็บหอยมา นู่นเด้ทิตาทิตาเด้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  นิกเก เห็นไหม หอยกาบนี่นะ ปีแรกป้านุชเอาไป ต้มนะคะ ทุกคนจ๋าเอาไปต้มเนาะ แต่ปีนี้ธรรมะธรรมโมหน่อยทุกคน <laughs> ปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยปล่อยเสนียดจังไรออกไปจากตัวนะคะ ทุกคนออกไปเอานี่ ไม่ <laughs> เอาเขาไปกินเนาะเขาก็มีชีวิตเหมือนเรานะ ถ้าเขาตายเมื่อไหร่แหละป้านุชถึงจะกินเนาะ <laughs> อันนี้ ป้านุชพอไปอ่าน หนังสือธรรมะนะคะ ทุกคนขาโอ้ยไม่ได้เลยนะคะ ป้านุชต้องสวดมนต์ทุกวันนะคะ ทุกวันเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวป้านุชก็จะจบคลิปสั้นๆนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อนะอะไร ถ่ายคลิปแต่น้ำแต่น้ำให้เพื่อนๆดูเนาะ <laughs> โอ้ยก็วิวสวยๆนี่แหละทุกคน ไปออกกำลังกายมาแล้วก็มา เล่นน้ำไงทุกคนให้มันร้อนๆสักหน่อยเนาะ คนก็เยอะอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ คนก็เยอะอยู่นะ คนเยอะอยู่ นี่ ก็จะจบคลิปยังไม่ได้จบเอาอีกสักหน่อยนะ ดูนะแต่จะลงได้ไหม <laughs> โค้ช ไปซิงอ่ะ หนาวมากๆทุกคน หนาวหนาวจริงๆไม่ใช่หนาวเล่นๆแต่วันนี้แดดร้อน ถึงว่าแล้วไงว่าพวกชาวต่างชาติเขาทำไมไปเล่นน้ำบ้านเราเนอะชอบไงทุกคน แต่หน้าเนี้ยหน้า summer ไงทุกคนค่ะ เขาก็จะคนไหนไปประเทศไทยก็ไม่ใช่แล้วแหละทุกคนค่ะ <laughs> ต้องอยู่สวีเดนเนาะ ป้านุชก็เลยมาช่วงเวลานี้ไงทุกคน มาเล่นน้ำทะเลที่สวีเดน บ้านเราไม่ได้ไปเที่ยวไหนไงทุกคน มันก็อยู่ข้างๆบ้านไงทุกคนก็เดินมาได้นะ เพราะว่าป้านุชจะเดินออกกำลังกายตลอดเนาะเนี่ยตรงเนี้ยป้านุชจะเดินออกกำลังกายตลอด มาถึงนี่เลยวันที่ป้าหลงไงทุกคนจำได้ไหมที่ป้าไม่ใช่ว่าหลงหรอกหลง คือว่าแฟนเขาเดินตามมาไม่รู้ไม่ถูกที่ไงทุกคนก็ตามมาไม่ถูกเพราะว่ามันมีทะเลหลายที่ไง แล้วก็ที่เดินออกกำลังกายมันเยอะไม่รู้อยู่จุดไหนไงป้านุชก็ต้องเดินกลับบ้านนะคะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้าบ๊ายบายรักนะจุ๊บ